ขอบคุณมากค่ะ ลิงตัวใหญ่ๆ ข้าวต้มร้อนๆ เนี่ย หมูสับ ไข่ ต้มไม่ให้แตก ขอบคุณมากค่ะ ลิงตัวใหญ่ๆ บ่ ข้าวต้มอีกแล้วเช้านี้ อาหารร้อนๆตอนเช้า ข้าวต้มคือเก่า ไข่อร่อยมาก อร่อยมาก อาหารเช้าร้อนๆ ข้าวต้มหมู อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะคะ เผ็ดพริกไทยเลย สุดท้ายก็โรยด้วยพริกไทย หอม สุดท้ายก็โรยด้วยพริกไทย หอม ข้าวต้มหมูไข่อร่อยมาก ยกลงแล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอม อร่อยอร่อยจ้ะ ข้าวต้มร้อนๆเนี่ย อาหารร้อนๆตอนเช้าข้าวต้มคือเก่า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ หมูสับ ไข่ ต้มไม่ให้แตก ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ยกลงแล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอม อร่อยอร่อยจ้ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ หมูสับ ไข่ ต้มไม่ให้แตก สุดท้ายก็โรยด้วยพริกไทย หอม สุดท้ายก็โรยด้วยพริกไทย หอม อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะคะ เผ็ดพริกไทยเลย บอก ข้าวต้มอีกแล้วเช้านี้ อร่อยมาก อาหารเช้าร้อนๆ สุดท้ายก็ตอกไข่ลง ปรุงรสก็รสดีซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ ข้าวต้มร้อนๆเนี่ย สุดท้ายก็ตอกไข่ลง ปรุงรสก็รสดีซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ หมูสับ ไข่ ต้มไม่ให้แตก อร่อยจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบข้าวต้มร้อนๆเนี่ย อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะคะ เผ็ดพริกไทยเลย ข้าวต้มหมู อาหารร้อนๆตอนเช้า ข้าวต้มคือเก่า หมูสับ ไข่ ต้มไม่ให้แตก สุดท้ายก็โรยด้วยพริกไทย หอม ยกลงแล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอม อร่อยอร่อยจ้ะ ข้าวต้มหมู อาหารร้อนๆตอนเช้า ข้าวต้มคือเก่า บ่ ข้าวต้มอีกแล้วเช้านี้ บ่ ข้าวต้มอีกแล้วเช้านี้ อร่อยมาก อาหารเช้าร้อนๆ อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะคะ เผ็ดพริกไทยเลย อร่อยมาก อาหารเช้าร้อนๆ สุดท้ายก็โรยด้วยพริกไทย หอม หมูสับ ไข่ ต้มไม่ให้แตก อาหารร้อนๆตอนเช้า ข้าวต้มคือเก่า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ข้าวต้มร้อนๆเนี่ย ยกลงแล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอม อร่อยอร่อยจ้ะ ไข่อร่อยมาก สุดท้ายก็โรยด้วยพริกไทย หอม หมูสับ ไข่ ต้มไม่ให้แตก ขอบคุณมากค่ะ ลิงตัวใหญ่ๆ